สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีทุกคนเลย วันนี้เราอยู่กันในช่อง North Family อีกเช่นเคยนั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งในครั้งนี้นั้นเป็นคลิปสั้นๆ ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็ ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าเนื่องจากว่า ทุกคนรู้ไหมที่ทำไมสัปดาห์ที่แล้วไม่มีคลิปรู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่าลืมตัดคลิป โอ้โห อัดแต่คลิปแต่ลืมตัดคลิป ฉลาดมาก เออ โอเค แต่ไม่เป็นไรวันนี้เรามีคลิปที่ทุกคนจะได้ชมกันอย่างแน่นอน อาทิตย์หน้าสัญญาเลยว่าจะลงคลิปอย่างแน่นอน แต่วันนี้เอาคลิปนี้ไปก่อนละกัน โอเค คลิปนี้เป็นคลิปสมัยเด็กที่แบบว่าเป็นคลิปสมัยเด็กที่ จะหยิบมาให้ทุกคนได้ ดูกันเลยแล้วกันนะ คลิปสมัยเด็กอันนี้ก็ ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันรู้สึกแบบ <laughs> มันติงตองอ่ะ มันรู้สึกติงตองยังไงก็ไม่รู้ เป็น ร้องเพลงกันอย่างเงี้ยเลยแล้วก็แบบติงตองใช่ไหมโอเค ไม่เป็นไรทุกคน ไม่ต้องสาธยายมาก โอเค งั้นเราไป ชมคลิปกันเลยดีกว่าป้าย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ก่อนที่จะไปชมกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วก็หลังจากที่ทุกคนกดติดตามแล้วก็มันจะขึ้น 3แฉกขึ้นมาใช่ไหมเป็น3เลือกก็ให้กดว่าทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ อย่าไปกดไอ้ที่เป็นไอ้นี่นะที่แบบ อย่างเงี้ยที่กากบาทอย่างนั้นนะที่แบบกระดิ่งแล้วมันก็อย่างเงี้ยไม่ได้นะไม่งั้นไม่แจ้งเตือนนะพลาดก็คือพลาดเลยนะคลิป ตอนลงคลิปอะโอเคงั้นไปชมกันเลยดีกว่าป้าย
ครับหนูชื่อเด็กชายพีรวิทย์พิพยาเคยสอนครับ ยามเช้า พี่ก็เฝ้า คิดถึงน้อง ยามสาย พี่ไม่ต้องบุกเที่ยวมองหา พี่วุดวานถึงการด่า ยามเย็น ไม่เห็นหน้า ปูว่าสวก <coughs> ก่อน ทำเงางี้ พี่จะมี ใครเคียงข้างลาน้ำค้างเหน็บหญิงให้คิดห่วง พี่กูนะ น้องคมลานอนล้าวสวงอู้พุ่มพวง อยากให้รอ ถึงเช้าเอ่ยเอาซับไม่ดูหรอก
ก็ ในที่สุดคลิปก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้เราก็วันนี้ก็ต้องทุกคนเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปวันนี้ก็ ให้ทุกคนก็ไปคอมเมนต์ใต้คลิปให้แบบ คุยเรื่องนี้ให้แบบสนุกไปเลย อยากสมมติอยากพิมพ์ว่า สมมติอยากพิมพ์ว่าสมมติอันนี้ยกตัวอย่างนะ สมมติแบบ อยากจะพิมพ์ว่าไปกินหมูกระทะอย่างนี้ก็ได้นะ โอเค โอเค โอเคสำหรับวันนี้ทุกคนขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่ พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้ว